สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2024 ปฏิฐานปีใหม่ตอนที่ 6 ข้อต้องจำ ท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ย จงชำระมือให้สะอาด และคนสองใจจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 8 อ่านยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 4 ถึง 7 เนื้อหา ปฏิฐานที่ 6 ของพระเจ้าคือการเดินใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นกว่าเดิมในปีนี้ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 8 ว่า ถ้าท่านเข้ามาใกล้พระเจ้า พระองค์จะเข้ามาใกล้ท่าน พระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าแบบสัมผัสแล้วไป พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ต้องการให้ท่านตีสนิทอยู่ในพระองค์ ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 4 ถึง 7 พวกเราบางคนเป็นคริสเตียน วันอาทิตย์เราไปโบสถ์เฉพาะวันอาทิตย์ และเมื่อถึงเวลานั้นเท่านั้นที่เราอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ต้องการให้ท่านใกล้ชิดพระองค์ เพื่อเข้าใกล้พระองค์มากขึ้นทุกวัน ปีนี้ข้าพเจ้าจะเข้าใกล้พระเจ้าอย่างไม่เคยมีมาก่อน และให้แน่ใจว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างข้าพเจ้าทุกวัน ข้าพเจ้าได้ค้นพบจากประสบการณ์ว่ามีปัญหาที่ท่านสามารถแก้ไขได้ด้วยความพยายามของท่านใน1 ปี 2 ปี หรือแม้กระทั่ง10 ปี แต่ถ้าท่านเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์จะสามารถแก้ไขได้ภายในไม่กี่นาทีข้าพเจ้าเรียนปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยลากอน หากต้องการสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาคณิตศาสตร์ ท่านจะต้องแก้ปัญหาที่ไม่มีใครเคยแก้มาก่อน เมื่อเป็นปัญหา ไม่มีใครแก้ปัญหาได้มาก่อน ไม่มีใครรู้ว่ามันมีวิธีแก้ไขหรือไม่ และพวกเขาไม่ได้ให้ปริญญาเอกสำหรับการพยายาม แต่สำหรับการแก้ปัญหา ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเริ่มหารายละเอียดของปัญหาที่ข้าพเจ้าเลือกและในที่สุดข้าพเจ้าก็ได้สมการพร้อมกันถึง 186 สมการ ข้าพเจ้าแก้ไขปัญหานี้มาเป็นเวลา 18 เดือนแล้ว และไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไป คืนหนึ่งเราจะดิ้นรนกับสมการจนถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจไปนอน อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าตัดสินใจศึกษาพระคัมภีร์ก่อนเข้านอนและศึกษาด้วย อพยพบทที่ 14 ข้อที่ 21 ถึง 28 ข้ามทะเลแดง และทันใดนั้นพระเจ้าก็ตรัสกับข้าพเจ้าพระองค์ตรัสว่าลูกเอ๋ยไปเอาโจทย์คณิตศาสตร์ของเจ้ามาเถอะ พระองค์เริ่มแนะนำข้าพเจ้าทีละขั้นตอนเพื่อแยกสมการออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งอยู่ทางขวา และอีกกลุ่มอยู่ทางซ้าย ทันใดนั้นข้าพเจ้าก็เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สมการทั้งหมดทางขวามีบางอย่างเหมือนกัน และสมการทั้งหมดทางซ้ายก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงแก้ทางซ้ายและทางขวาให้ตรงกัน และนำทั้งสองมารวมกันภายใน 5 ชั่วโมง ข้าพเจ้าก็สามารถแก้ไขปัญหาที่ข้าพเจ้าจัดการเป็นเวลา 18 เดือนเสร็จสิ้น ไม่ว่าท่านกำลังเผชิญปัญหาอะไรก็ตามจงเข้ามาใกล้พระเจ้าในปีนี้ และพระองค์จะประทานวิธีแก้ปัญหาให้กับท่านในพระนามของพระเยซู ประเด็นสำคัญ ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นในปีนี้มากขึ้นกว่าเดิม และพระองค์จะประทานวิธีแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อให้กับท่าน